โอเคครับ เรียน ขออนุญาตท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับเรียนคุณพิธาโดยต่อหน้าขอความขอความกรุณาคุณพิธาห้ามขโมยซีนผม โอเคเอาทั้งหมดยืนแถวกระดานเตรียมเราจะซ้อมคลื่นมนุษย์หนึ่งรอบก่อนวิธีการผมจะนับห้าถึงหนึ่งแล้วทั้งสายทั้งหน้าเวทีและหลังเวทีจะค่อยๆนั่งลงพอบอกนั่งลงเสร็จผมนับห้าถึงหนึ่งหน้าเวทีตรงนั้นคือหลังเวทีนะ
ตรงนี้นะคะจะเป็นที่ปล่อยน้ำพี่ทิมจะอยู่ข้างบนค่ะ
พอผมนับห้าถึงหนึ่งหน้าเวทีจะกระโดด หน้าเวทีจะกระโดดหลังเวทีรอดูก่อนพอหน้าเวทีกระโดดเสร็จแล้วนั่งด้านหลังก็กระโดดแล้วนั่งกระโดดแล้วนั่งไปจนสุดสายพอสุดสายให้ท้ายสุดกระโดดซ้ำแล้วนั่งไล่กลับมาหน้าเวทีพอมาถึงหน้าเวที หลังเวทีที่นั่งรออยู่แล้วจะกระโดด
พี่ทิม
พอหลังเวทีกระโดดแล้วนั่งกระโดดแล้วนั่งไล่ไปถึงเวทีโมโน บอกแล้วอย่าขโมยซีนผม สมาธิแตก โอเค เอาฟังนะครับหลังพอหน้าเวทีส่งขึ้นมา หลังเวทีเนี่ยกระโดดแล้วนั่งไล่ไปเรื่อยๆไปจนถึงเวทีโมโน
คุณเบนจ้า คุณเบนจ้า
เวทีโมโนสุดหน้าเวทีโดดเสร็จก็จะกระโดดซ้ำมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อส่งคลื่นมาที่หลังเวทีครบหนึ่งรอบเป็นการซ้อมก่อนโอเคไหมครับ ฟังรู้เรื่องไม่รู้เรื่องก็ไม่รู้ล่ะ ทั้งหมดเตรียม ครับ ทั้งหมดเตรียมขยับออกนิดนึงได้ไหมครับผมจะต้องวิ่งไปวิ่งมา เกิดมาชาตินี้ยืนคู่กันไม่ได้หรอก เพราะไม่มีใครมองผมเลย ทั้งหมดเตรียมเราจะซ้อมคลื่นมนุษย์ นะครับไร้แอลกอฮอล์แห่งเดียวในประเทศไทยเป็นต้นแบบของประเทศไทยไปแล้วครับ เอาปรบมือแม่ เออ พร้อมทั้งหมดเตรียมทั้งหน้าและก็หลังเวที นั่งครับค่อยๆนั่ง
อ่านั่งลง
ค่อยๆนั่งข้างบนเวทีก็จะนั่งด้วยน่ารักอะไรปานนั้น
นั่งลง
นั่งด้วยนั่งด้วย ด้านหลังนั่งนะครับ อย่าเพิ่งไปไหนครับท่านอย่าเพิ่งหนี คนไหนเล่นขอให้รวย คนไหนเล่นขอให้รวยเฮ้ คนไหนเล่นขอให้เจริญ คนไหนเล่นขอให้เฮงสุดๆเฮ้ จะซ้อมหนึ่งรอบด้านหลังเจ้าหน้าที่ช่วยประสานพี่เลี้ยงประสานให้ค่อยๆนั่งด้านหน้าเวทีพร้อมเราจะซ้อมหนึ่งรอบผมนับห้าถึงหนึ่งกระโดดแล้วก็นั่งกระโดดแล้วก็นั่งพร้อมหรือยัง คนไทยทั้งประเทศพร้อมหรือยัง สองหนึ่งรอบเตรียมด้านหน้าเวทีพร้อมผมนับห้าถึงหนึ่งนะครับ ห้า สี่ สาม สองหนึ่งกระโดด นั่ง กระโดดนั่งเลยครับโอเค พอกระโดดนั่งทีเดียว อย่าโดดหลายครั้ง ขณะนี้ขึ้นไปด้านหลังแล้วครับไปด้านหลังเลยนะครับหยุดเล่นน้ำครับถ้ามองไม่เห็นคลื่น
อันนี้แค่ซ้อมนะคะทุกคนนี่แค่ซ้อมนะคะ
เวทีเอสรบกวนหยุดเล่นน้ำหน่อย ครับหยุดเล่นน้ำครับมันจะมองไม่เห็นคลื่นครับ
ทุกคนกระโดดได้แค่คนละหนึ่งครั้งค่ะเป็นถนนที่ปลอดแอลกอฮอล์แห่งเดียวแล้วก็แห่งแรกของประเทศไทยเป็นต้นแบบของการเล่นน้ำสงกรานต์ที่ปลอดแอลกอฮอล์ค่ะ
ด้านหลังเวทีเตรียมนะเดี๋ยวจะมานะ ฮะ อ๋อหลังเวทีจะไปแล้วเหรอ
ถนนข้าวเหนียวจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ไม่เป็นไรอันนี้ซ้อม เตรียมตัวหลังเวทีก็กระโดดไปแล้วด้วย เออไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่ อ่า แต่ก็ดีนะตรงนี้ก็ไปพร้อมนี่ก็ไปพร้อมต้องกลับมาพร้อมกันก็ดีเหมือนกันนะ ลองดูก็ได้ โอเคคลื่นส่งกลับมาได้เลย คลื่นส่งกลับมาได้เลย
ขณะนี้กำลังรอกำลังรอเคลื่อนส่งจากข้างหลังมาข้างหน้านะคะ
ถึงเวทีโมโนหรือยัง ถ้าถึงแล้ว กระโดดนั่งนะครับส่งคลื่นกลับมาให้ด้วยนะครับเวทีโมโน
เมื่อสักครู่ข้างหน้ากระโดดก่อนและเคลื่อนจะค่อยๆ
แล้วถนนหน้าเมืองส่งคลื่นกลับมาให้หน่อย
กระทบเป็นลูกเคลื่อนไปสู่ข้างหลังสุดแล้วหลังสุดจะส่งลูกเคลื่อนกลับมาบนเวทีค่ะ
โอเค อย่าทำขายหน้าคุณพิธานะ พร้อมที่จะส่งกลับมาแล้ว คลื่นกลับมาแล้วใช่ไหมครับ นะครับ กำลังมา ฝั่งโมโนส่งมาแล้ว อ้าวดูฝั่งโมโนกับฝั่งหน้าเมืองใครจะมาถึงเวทีก่อนกันกลับมาแล้วเอาเฮดังๆเฮดังๆฝั่งนี้เฮดังๆ เฮ เอามั่วเลย เอาไปเป็นไรส่งไปใหม่นี่ถือว่าซ้อม แต่จริงๆแล้ว
อันนี้แค่ซ้อมนะคะ
อาจจะเราต้องรอเขากลับมา
แค่ซ้อมค่ะถ้าไม่ซ้อมเดี๋ยวเปิดน้ำอันนี้แค่ซ้อมนะคะทุกคนแค่ซ้อม
เราอย่าไปฝ่าคลื่น กลับมาไหม
แค่ซ้อมยังสนุกขนาดนี้ก็ดู
กลับมาไหม เมื่อคืนน่ะฝั่งหลังเวทีไม่สำเร็จ คืนนี้ฝั่งหน้าเวทีไม่สำเร็จ เราหน้าแตกพอประกลับกลับมาแล้วคลื่นกลับมาแล้ว คลื่นกลับมาแล้วนั่งครับนั่งครับ
นั่งครับนั่งครับผมนั่งลง
คลื่นกลับมาแล้วเฮดังๆหน่อย
พี่ทีมไปหลังเวทีค่ะทุกคนอันนี้คือด้านหน้าเวทีเวทีจะเปิดทั้งซ้ายทั้งขวานะคะเปิดทั้งข้างหน้าทั้งหลังค่ะเพราะฉะนั้นมีทั้งหลังเวทีและมีทั้งหน้าเวทีค่ะ
คลื่นกลับมาแล้วครับ กระโดดเฮกลับมาเลย นะครับ กระโดดกลับมาเลยครับ
เสมอภาคเท่าเทียมนะคะคุณทีมก็ไปด้านหลังเวทีค่ะ
ท่านถึงถนนหน้าเมืองหรือหลังเมืองนี่ ส่งคลื่นกลับมาหน่อย น่าจะสับสนเอาไม่เป็นไร ต่อไปจะเป็นรอบเอาจริง หน้าเวทีพร้อมไหม หลังเวทีพร้อมไหม ทั้งหมดค่อยๆยืนทีนึงก่อน โอเคแก้เมื่อยทั้งหมดค่อยๆยืนทีนึงก่อน ต่อไปนี้
เอาจริงอ่ะ
ฟังนะครับทั้งสองด้าน
เอาจริงแล้วค่ะเอาจริงแล้วค่ะ
ขอความกรุณาหลบหน่อยครับ ทั้งสองด้านเวทีฟังนะ ใช้วิธีการเล่นคลื่นแบบนี้ จะได้ไม่เสียเวลารอกันผมจะนับห้าถึงหนึ่งแล้วผมบอกว่าหน้าเวทีกระโดดหมายความว่าทั้งสองฝั่งกระโดดได้เลยนะ โอเคไหม สองฝั่งกระโดดพร้อมๆกัน กระโดดพร้อมกันแล้วนั่งแล้วคลื่นไล่ไปถึงเวทีโมโนหลังเวทีกลับมาถึงข้างหน้านับหนึ่งรอบแล้วจะพากระโดดซ้ำเพื่อส่งกลับไปคลื่นไม่ต้องมาตรงนี้ตรงนี้เล่นของตรงนี้ไป โอเคไหมครับ ต่างคนต่างโดด แล้วคลื่นใครจะกลับมาเร็วกว่ากัน อ้าวพร้อมทั้งหมดรอบเอาจริงสามรอบคุณพิธามาทางนี้แป๊บหนึ่ง
โอ้ยฝั่งนี้โวยวายฝั่งนี้โวยวายทุกคน
โอเค
พี่ทีมต้องไปทั้งสองฝั่งนะคะต้องบอกก่อน
ครับคุณพิธากลับครับ ประชาชนสติแตกหมดแล้ว ทั้งหมดครับเอาจริงแล้วนะครับสามรอบทั้งหมดค่อยๆนั่งครับโอเคเอาจริงแล้วนะครับ ข้างหลังก็จะกระโดดข้างหน้าก็กระโดดพร้อมกันไปไล่ละสุดแล้วกลับมาพี่เลี้ยงที่อยู่ด้านหลังฝั่งหน้าเมืองช่วยจัดระบบนะครับเมื่อสักครู่ขึ้นกลับมาไม่สำเร็จ มาดูกันครับว่าฝั่งนี้หน้าเวทีหรือหลังเวทีใครจะแจ๋วกว่ากัน นะครับพร้อมไหมครับ พร้อมเตรียมเอาจริงแล้วนะสามรอบ นับ ห้า สี่ สาม สองหนึ่งกระโดด นั่งกระโดดแล้วนั่งเลย กระโดดแล้วนั่งเลย ดูครับว่าคลื่นใครจะกลับมาเร็วกว่ากัน หลังเวทีไปถึงประตูเมืองแล้ว ข้างหน้าไปถึงไหน สุดยอดมาก สุดยอดมาก เดี๋ยวรอขึ้นกลับมา รอขึ้นกลับมา ใครจะกลับมาถึงก่อน
รอขึ้นกลับมาค่ะรอขึ้นกลับมาค่ะ
พอกลับมาเสร็จ แล้วจะข้ามจะกระโดดซ้ำเพื่อจะส่งคลื่นกลับไปรอบที่สอง ตรงนี้ก็เหมือนกันพอคลื่นกลับมาจะกระโดดซ้ำเพื่อส่งคลื่นกลับไปรอบที่สองนะคร เตรียมนะครับ ฝั่งหน้าเมืองกำลังกลับมาใช่ไหม ฝั่งหน้าเมืองกำลังกลับมาใช่ไหม ฝั่งโมโนกลับมาหรือยัง ฝั่งหน้าเมืองกลับมาแล้ว ฝั่งโมโนกลับมาแล้วยัง กลับมาแล้วกลับมาแล้ว ข้างหน้าเวทีเตรียมตัวนะ นั่ง นั่งหนึ่งสองสามกระโดด โอเคนั่ง นั่ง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  หนึ่ง สองสามกระโดด นั่งลงกระโดดแล้วนั่งโอเค แล้วรอดูนะครับ ตะกี้หน้าเวทีมาเร็วกว่านิดนึงเราดูรอบต่อไปว่าหลังเวทีจะเชือดหน้าเวทีไหม รอสักครู่ ฝั่งละหนึ่งรอบแล้วนะครับฝั่งละหนึ่งรอบแล้ว เป็นการสกัดคลื่นที่เหนื่อยที่สุดในชีวิต เออ รอนะครับ ต่อไปฝั่งหน้าเมืองกำลังจะกลับมารอบที่สองรอดูฝั่งโมโนทุกคนนั่งไปก่อนครับท่านอีกแป๊บเดียวกราบขอบพระคุณที่ให้ความร่วมมือขอให้รวยให้สวยหน้าเวทีมาแล้วรอบที่สอง เฮเด้อ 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 นั่งลงนั่งลง ครับหนึ่งสองสามกระโดด นั่งลงนั่งลง ทางนี้ก็กลับมาแล้ว หลังเวทีกลับมาแล้ว
ครั้งเดียวนะคะทุกคนคนครั้งหนึ่งนะคะกระโดดได้คนละครั้งค่ะ
กลับมาแล้ว เฮดังเฮดัง เฮดัง เฮดัง ห้า รอบสุดท้ายหนึ่งนั่งลงนั่งลงหนึ่งสองสามกระโดด นั่ง โอเค โอ้เหนื่อย
เดี๋ยวจะมีรอบสุดท้ายอ่ะ
รอดู
เล่นเวฟมนุษย์ค่ะทุกคน
รอบสุดท้ายครับ แล้วฝั่งนี้ก็รอบสุดท้าย เตรียมกลับมาแล้วครับหน้าเวที เตรียม เตรียมเฮ้ ทั้งหมดยืน ข้างหลังยังข้างหลังยัง ข้างหลังยัง รอฟังข้างหลังเวทีนะรอฟังข้างหลังเวที หลังเเวทีกำลังกลับมา รอดูนะครับ
ขนาดคนเดินไปเดินมายังเหนื่อยทุกคนสนุกมากค่ะ
หลังเวที
เป็นการเล่นสงกรานต์ที่สนุกมากนะคะพี่ทีมตองวิงอ่าข้างหลังเป็นหลังเวทีค่ะ
กลับมายัง กลับมายัง กำลังกลับมาแล้วครับข้างหน้าเวทีรอแป๊บหนึ่ง แล้วเราจะชัยโยกันดังๆ
มากันตั้งแต่กี่โมงอยู่หน้าเวที
พร้อมกลับมาแล้วใช่ไหม
มาตั้งกี่โมงอยู่หน้าเวทีฮะ
มาตั้งแต่บ่ายสองค่ะ
อ่ารอบสุดท้าย
มาบ่ายสองเพื่อเล่นเวฟกี่ทุ่มเนี่ย
เพราะมันยาวมากนะฮะหลังเวทีเนี่ย
ทุ่มหนึ่ง
ยาวไปถึงถนนมิตรภาพ
เยี่ยม <laughs> มาทุกปีไหมคะ
ความยาวกว่าแปดร้อยเมตร
สนุกเนาะ
นะ
สนุกมากค่ะ
อ่า
พี่ทิมมารู้สึกยังไง
รู้สึกดีใจมากค่ะได้เจอตัวจริงแล้ว
กำลังกลับมาเปล่า
คิดไหมว่าพี่ทิมจะมา
อะไรนะ
<laughs>
อ๋อเอ้า
แสดงว่าเป็นด้อมส้มด้วย
ไม่เป็นไรส่งท้ายจากหน้าเวทีไปหลังเวทีเป็นรอบสุดท้าย นับหนึ่งสองสามโดด โดดแล้วยืนเลย
มาแล้วทุกคนเดี๋ยวเนี่ยไปดูหน้าเวทีค่ะทุกคน
ทั้งหมด ใช่ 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 ใช่ใช่ใช่ ขอให้คนไทยทั้งประเทศจงรักกันประเทศไทยขอให้รุ่งเรืองขอให้ทุกคนมีความสุขรุ่งเรืองร่ำรวยตลอดไป ต่อด้วย เอ็ม วี ถนนข้าวเหนียวเลย
ขอบคุณท่านธีรศักดิ์ ทีฆายุพันธ์นายกเทศมนตรีนครขอนแก่น ท่านยุทธพรพิรุณสารรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นท่านนิพนธ์นฤพลพิรุณสารรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดขอนแก่นครับ ขอเสียงพี่น้องชาวขอนแก่นดังๆอีกสักครั้ง ลูกใครหลานใครความสามารถมากๆจริงๆนะ
พี่เทมกลับแล้วนะคะทุกคน อ๋อรู้แล้วเรียก